สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป. ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา <laughs> มะพร้าวน้ำหอมเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้องเอ้ย แคลิฟอร์เนียพร้อม เบิ่ง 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 มาคุมเฮอตาดุยไปหื้นมะพร้าวมีไปได้ ตาดุยว่าแม่บ้านไปปีนเองพี่น้องเอ้ย เพิ่นเยอะกินมะพร้าวน้ำหอม <laughs> เยอะกินเยอะลองก็กินเองแล้วเด้อ ตาดุยว่าตาดุยมีได้โอนเด้อ <laughs> นี่ปีนได้ได้ เพิ่นว่าเพิ่นมีได้ย้านได้พี่น้องเอ้ย กล่าวทักทายสบายดีไปทางสวีเดนนำ <laughs> หลายหม่องหลายแจ หลายหม่องหลายบ่อน หม่องเลือตาดุยก้าวมีฮอดก้าวมีถึง ขอโทษขออภัย เก่งของแกได้พี่น้อง ล้นตุ๊บนะ <laughs> ได้เลยหน่วยหนึ่ง <laughs> หม่องเลือก้าวมีฮอดก้าวมีถึงก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ หม่องนี้เด้อครับเด้อ เอ็นในเรื่องมะพร้าวน้ำหอมเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบ้ย ลาวเก่งเนี่ย ได้สามหน่วยแล้วมึง เสร็จตาดุยเพิ่นว่า <laughs> ได้มะพร้าวมาแล้ว <laughs> เสร็จ เสร็จเพิ่นว่า <laughs> ลองมึงดูมะพร้าวมันละเป็นในเรื่องมันคือดังแท้ อันสาวผู้นี้อันงัวก็จะกินได้พี่น้อง มาขอแหนมแล้วคือกันกินนำดีกว่าเนอะ เฮ้ย มีแต่ปั่นได้เพิ่นเนาะ สองหน่วยแล้วมาก็มีมิตรตาดุยคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ตาดุยพาเฮ้อคือเก่า <laughs> มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมมันดังอะนะ ตอนนี้กระแสมะพร้าวน้ำหอมกำลังแฮง มีต้องไปซื้อกิน แต่ว่าตาดุยปีนอย่างเดียวเพิ่นเนาะ <laughs> และหากตาดุยหากมีได้ปีนได้ ตาดุยตากล้องอย่างเดียว <laughs> เยอะก็ปีนกินเองแล้วเนาะ <laughs> นี่ สับ นี่พี่น้อง สับ <laughs> ถ้าไปซื้อเบิดสามหน่วยนี่สิมีได้นอนลูบท้อง ยันได้ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วมันอืดท้องพี่น้อง <laughs> หน่วยหนึ่งมันไม่ได้น้อยได้มะพร้าวน้ำหอมนะ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง หน่วยมันใหญ่ได้ เพราะว่ามันจะกลายพันธุ์ได้พี่น้อง มันจะกลายพันธุ์ออกมาจักหน่อยหนึ่ง แล้วหลานก็จะกินนำ ขูดเนื้อมันเซอนำ เพิ่นว่าย้านมันมีได้ทีอะนะ ย้านมันมีแฮง ย้านมันแฮงมีพออะนะ ขูดเนื้อมันเซอนำ เพิ่นว่า จัดเข้าไปเลยเต็มๆ เพิ่นว่า รินเซอโจก โอ้ย บ่แม่น โอ้ย มารินเซอโจกนี่เลย เอาเนื้อมันเซอซะก่อน แม่บ้าโท แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็เซอสิเต็มโจกใหญ่นี่ก็ขออนุญาตบาดคำแล้วบาด <laughs> ขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปสั้นๆ โฮๆ ขำๆ ม่วนๆ ตามกระแสมะพร้าวน้ำหอมแม่บ้านปีนเองครับผม ขอบคุณพี่น้องครับผม <laughs>